สวัสดีครับพี่น้องครับ จัดให้ตามที่แฟนคลับ FC เพิ่นบอกมาว่า เขามาเล่นบ้านต้นบ้านดงกลางนะว่าซั่นเพิ่นว่า เขามาเต้นรถแน่เพิ่นว่าก็เลยมาครับ จัดให้เพิ่นนะครับมี FC ทั้งพี่ละทั้งพะยืนทั้งขอนแก่นเฮานี่ล่ะเพิ่นว่าเขามาเล่นเต้นรถน้ำหมูแน่ว่าซั่นมื้อนี้ก็เลยว่าอากาศดีหนาวขนาดเลย
นะครับ
มาแล้วมาเห็นอาจารย์ตีครับอาจารย์ตี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์ไฟน้ำครับ สบายใจที่ไหนล่ะสบายใจข่อยอ่ะ โอ้ ฮัลโหล มาทักทายพี่น้องแน่พี่น้องทั้งพะยืนเพิ่นถามหา บอกเขามาหาสหายแน่ว่าซั่นว่า
สบายดี
ท่านสบายใจ ดังไฟข่อยเอาหนังมาให้จี หนังอันมาสุดนี่โอ้นัวคักเสียบเสียบหนังเดี๋ยวไอ้จีอาจารย์ตีเพิ่นยำที่บาทก่อน
โอ
พี่เขียววะล่ะ
้ บ่มีแขวแขวร้อนหมดแล้ว
โอ้ยจะสบายเท่าวันนั้น ใส่ละเจ้าของเต้น
นี่ก็แขวปลอมดิ
เข้าละ
เจ้าของเต้นเขาอยู่ใส่ล่ะ
หุ่นไปทางหุ่น
โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย
พากันไปอาบน้ำอาบท่าที่
จอหนังกับท่านเก็บอยู่
บ่
ได้การเลยพี่น้องนะครับ
นี่ไว้ตลอดเลย
เอามาแล้วเด้อมาแล้วเด้อแฟนคลับ FC ที่ถามหาว่าอยากให้มาเล่นบ้านต้นบ้านดงกลางเมื่อนี้จานร้อยมาแล้วครับเต็นท์รถ87บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับ มากับทีมงานเท่านี้ล่ะ คือเก่าคือเดิม เมื่อนี้
มาลองคาราโอเกะ
ลองคาราโอเกะว่าเมื่อนี้นี่ครับจอหนังโอ้บรรยากาศสุดยอด นะครับมีจอหนังพร้อม สายหนังประจำนี่มาสิพามาเบิ่งรถบัดนี่พี่น้อง แฟนคลับ FC เฮาว่าอยากให้พามาเบิ่งรถเดี๋ยวพาเบิ่งรถก่อนนี่มาแล้วสิพามาเบิ่งรถซะก่อนบัดนี่ ใส่ละเนาะผู้ใดเนาะว่าอยากได้รถ <laughs> ผู้เพิ่นว่าให้มาถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่ เป็นไงครับรถ โอ้อันนี้ฮาร์เลย์บ่เกี่ยวกัน <laughs> บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเบิ่งที่ล่ะ โอ้โธ่ว่าเป็นร้านอาหาร ว่าเป็นร้านโฟกซ่องได้ชิวๆได้เลยนี่ บรรยากาศนะครับจอหนัง นะครับนี่ครับรถเพิ่นนะครับมา พอได้จากเบิ่งขั้นใดสิพามาเบิ่งก่อนบัดนี่มาฮอดเต็นท์รถก็ต้องเบิ่งรถสันตัว นี่นะครับ ใครอยากแบบคลาสสิกเก่าๆหน่อยก็จะเป็น นี่ ซีวิก3ดอนะครับตัวนี้ยังขั้นนี่ นิสสันนะครับรถเก๋งครับ ตัวนี้ก็อ้าวอีแมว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 มันจะใส่แมวอ้าวอีแมวมันจะใส่นี่ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ยออติสบ่ นะครับ มีแต่รถเก๋งนะครับส่วนมากนะครับอันนี้ก็ วีออสนะครับ วีออสอันนี้ก็จะเป็นมิตซูเนาะตัวนี้เนาะนะครับ นี่เด้อ FC ที่เพิ่นทักทายหาอาจารย์ร้อยว่าอยากให้เขามาเบิ่งรถอยู่เตียนรถแน่เหมือนนี้ก็เลยเขามาแล้วนะครับ อันนี้ก็มิตซูโอ้ยยังอีเหมียวคือมาคลองขากูเสียเหมียวเดี๋ยวนี้เบิ่งติล่ะโอ้ยบ่มีผู้ใดหยอกมึงจะเทื่อบ่เหมียว อันนี้ก็เป็นมัดด้าเนาะตัวนี้เนาะ โอ้ ตัวเดียวกันบ่กับของจานดนนี่ นี่มัสด้า อันนี้ก็จะเป็นนิสสันอีกโอ้ยเหมียวเอ้ยยังคือมาของขาแต่เหมียว อันนี้จะเป็น ซิตี้นะครับ เบิ่งทั้งหลังก็เด้อจังไปเบิ่งทั้งหน้าปิกอัพก็มีอยู่ครับพี่น้อง ปิกอัพมีอยู่2คันอยู่จอดอยู่นี่โอ้ยเมียเอ้ยของขาขนาดนี้เด้อนี่เป็นจังไหนเดี๋ยวนี้ฮะ <laughs> คือว่าของขาแท้ อันนี้จะเป็น4ประตูนะครับตัวนี้โอ้ยบางทีละพี่น้อง มันเป็นหยังเหมียวเป็นหยังกับกูเหมียวหืโอ้ยบางไง <laughs> 4ประตูมีคันหนึ่ง นะครับโอ้เลยสีล่มนะมีเหมียว วีโก้ นะครับเบิ่งทั้งหลังก่อนเนาะจะไปเบิ่งทั้งหน้า นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับเข้ามานะครับรีโวโอ้ยเหมียว เบิ้ง เป็นจังไหนครับขาค้นแท้ อันนี้จะเป็นรีโว นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็น Honda Jazz นะครับ อ๋อบอกโดโดมันจะใส่บอกโดโดอ๋อบอกโดโดมันจะใส่วะฮะเอาโดโดมันจะใส่โดโด เอาหยอกกันสูสองคนจะมาหยอกกูเด้อพาพี่น้องเบิ่งรถก่อน นะครับอันนี้จะเป็น Honda Jazz นะครับ Honda Jazz ตัวนี้ โอ้หล่องามขนาดเลยนะครับ เบิ่งตั้งหน้าก่อนบัดนี่ นี่นะครับอันนี้รีโว อันนี้ Honda Jazz นะครับต่างรีวิวไปนํนะครับพี่น้องเพิ่น FC เพิ่นว่าให้มาเบิ่งรถเนี่ยเทื่อเพิ่นจะเข้ามาเบิ่งนะครับเพิ่นอยู่แถวพะยืนนี่ล่ะ นะครับเพิ่นจะเข้ามาเบิ่งรถก็เลยว่ามีรถรุ่นไหนแน่จ้ารถก็เลยมา เล่นน้ำมัวก็เลยขออนุญาตถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนํนะครับพี่น้อง FC เทื่อเพิ่นอยากได้รถเนาะมาเบิ่งเอาเลยอยู่เต็นท์รถนี่ล่ะอยู่บ้านหนองกลาง นะครับบ้านหนองกลางบ้านต้นพะยืนนะครับ รถปิกอัพมี2คันนะครับ4ประตูคันหนึ่งแล้วก็รีโวคันหนึ่ง นะครับนอกนี้ก็จะเป็นรถเก๋งครับ รถเก๋งรถเก๋งรถตู้ก็มีครับคันหนึ่งรถตู้เป็นพละคันนั่นละคันโฟล์คสวาเกนคันนั่นละ นี่นะครับมาสด้า นิสสันเนาะตัวนี้เนาะ ซูซูกิมี2คัน โอ้ซูซูกิมีคันหนึ่ง นี่ แล้วก็มิตซูคันหนึ่ง นะครับอันนี้จะเป็นโตโยต้านะครับวีออส แล้วก็เอาติดนะครับนี่เนาะ2คันเฮี้ยงกันอยู่นี่สีบอลเงิน แล้วก็ซีวิก3ดอนะครับสำหรับท่านที่อยากเล่นแบบอันนี้หน่อยก็ซีวิก3ดอ นะครับนี่ ครับ อยู่ติดถนนบ้านต้นบ้านหนองกลางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่านผู้ใดติดตามจันไว้ก็สิเห็นเรื่อยๆอยู่ดอกครับขันมานี่ก็สิคือถ่ายพี่น้องเมืองรถนํนะครับ นี่นะครับ แสดงว่าอาบน้ำอยู่ดินี่ <laughs> เจ้าของเต็นท์เพิ่นอาบน้ำอยู่ อันนี้รถเจ้าของเต็นท์เพิ่นครับคันนี้บ่ได้ขายพี่คันนี้ครับรถตู้ นะครับรถตู้โฟล์คสวาเกนนะครับสวยนะครับทำรถบ้านทำรถ VIP นะครับ ตะกี้เป็นรถ VIP ครับรถโฟล์คสวาเกนรุ่นนี้นะครับ VIP นะครับ นี่ อ่ะ โอเคพามาเบิ่งตามใจ FC แล้วบาดนี้ นะครับ พี่น้องแฟนคลับ FC เพิ่นว่าอยากให้เข้ามาบ้านต้นบ้านหนองกลางละพามาเบิ่งรถแน่เพิ่นว่า อาบน้ำบ่ท่าน อาบน้ำบ่ได้เนี่ยผู้ใดน่ะอาจารย์แดดลืด <laughs> ของอาจารย์เอ๋บ่แม่นติ รถเจ้าหรือรถไผได้คันนี่ นี่เรา โอ้คันได้รถอันอาจารย์เอ๋ วันผู้ใดที่งงมายงงมายอยู่นั่นน่ะ มาจี้หนังเนี่ย เอาหนังมาตอนมาฝากอยู่ด้วยนี่มาจี้หนังจี้หนัง บรรยากาศ คลาสสิกขนาดพี่น้องเอ้ยนะครับจอหนัง นะครับ อยู่ตั้งผลกับไม่รถเตาหน่อยสองคันนะครับผล อันนี้นะจะแม่นเขามาใหม่ครับคันนี้เพิ่นกำลังตกแต่ง นะครับคันนี้มาใหม่ครับกำลังตกแต่งอยู่นี่ อันนี้น่าจะเป็นมาสด้าเนาะตัวนี้เนาะ นะครับกำลังตกแต่งอยู่ครับตัวนี้ อันนี้คือรถโชว์ครับตัวนี้รถโชว์ โอ้ลูกระบาไฟนะ เดี๋ยวหนังไปถิ่มลงก่อนสั่น พอดีพอดีพอดี เอาของฝากมาให้กิ๊กน้ำ อันนี้ของคุณอันแม่อามาให้เมื่อนั้นก็เลยเสียมากินกับทีมงานนะครับนี่ หมูสลัดน้ำมันนะครับ นี่หนังเข้มมัดหนึ่ง นะครับเอามาฝากมาตอนทีมงานเฮา เจ้าของบ้านอาบน้ำอยู่เห็นแต่อาจารย์เดียดอยู่พุ่น เอาจี้นี่
เห็นแล้วล่ะการทำงาน
อันนี้หมูสลัดน้ำมันมาให้ลองซิมกัน โอ้เนี่ย นี่ตัวนี้สุดยอดเลยมาให้กิ๊กซิมเบิง
ฝากโปรโมทนะเด้อเด่น
โปรโมทยังอ่ะ
เอาลงผู้ซอยเด่น
สิลงผู้ซอยอีก
ผู้ซอยหมู่7เด่น
โอ้
นี่เพิ่นสิได้เป็นผู้ซอยเหรอเด่น
เอาพี่น้องบ้านต้นเฮาวันดงกลางครับผู้ใดเบิ่งคลิปนี่ฝากเลยเด้อ
แม่น
<laughs> มันเหมือนแนวบ่ล่ะ เอาสิมึงดูนี่หมูสลัดน้ำมันมาฝากไอ้กิ๊ก มากินน้ำกันนี่ล่ะ
มึงเบอร์ใดมึง
หมูสลัดน้ำมัน
เถื่อเสียบเถื่ออยากสั่งแต่ว่าราคาเพียงเนี่ย
สภาพค่าสายสารเฮาวางเลย
จักว่า
หมูสิทธิ์น้ำมัน
เบอร์หนึ่งใครเนี่ย
ซีเมนมาจาก
ผู้ใดนั่น
สลัดเนาะ
เอาลองซิมบางที
หนึ่ง
เสียบอยู่ดิ
ผู้ใด บ่เห็นหูกรอบเนาะ
อย่ามันเหี่ยมันแพงมันแพง
กรอบเนาะ
มันแพงอย่ามันเหี่ยเด้อ
มันบ่เห็นหู
นี่ไหน
โอ้ยมัน
ราคามันแพงเลย
ต้องเมืองกลางเว้นมันผู้ใดมึนผู้ใดเนี่ย
เป็นจังได พ่อใบเขาอยู่บ่ผู้เฒ่า
ผู้ซอยติ
แซ่บอยู่แซ่บแซ่บ
มันมีน้ำมันไหม
ผู้ซอย
เลี้ยงเขาพอดีเลย
อันนั้นนี่ยังกันเลี้ยงนะซึ่ง
ได้การเลย นี่ก็สวยก็ได้ แซ่บ
เบอร์
มาจี้หนังบัดเนี่ย
ตั้งซึ่งนี่ยัง
มันหยังเนี่ยงงยิงเวียงนะเอาเนี่ยจี้หนัง
จี้หนัง
ไฟกำลังลุกๆเนี่ย
กำลัง
ไปกี้หนัง
ทีมไปมันใหม่ๆแล้วสิ
นึงเจ้าไปกี้หนังโจ
เอามาทุบบัดเนี่ย ไอ้เก๊กไปใส่ตันเอาลูกนอนบ่
นอนแล้ว
เอาซิมึงดู
เดี๋ยวก็หวังมาก
มาสิว่าไอ้กิ๊กซิมเทื่อเพิ่น เทื่อเพิ่นอยากรับมาขาย
แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่
เทื่อเพิ่นอยากรับมาขายแล้วก็เอามาให้เพิ่นขาย กระปุกละ300
ครับ
<coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย
I love you
รับจอบบ่ซุมื้อนี่บ่ เฮ็ดบ้านหลังเนี่ยบ้านหลังอันขอเฮ็ดบ้านไอติมนี่บ่ ปาดโทษแน่นอนอาจารย์เนี่ย มาซิมึงดูหน่อยเพิ่นเอามาขายบ่เนี่ย
แม่นยังอ่ะ
นี่มาซิมึงก่อน พูดอ่ะต่อด่ากันมาละสองพ่อลูกมา
หมูชิด
หมูสลัดน้ำมัน
หมูสลัดน้ำมัน
กระปุกละ300ลองซิมมึงก่อนเป็นตาขายได้บ่คือจังได
โอ้แซ่บตัวละ
แซ่บแซ่บ
มาทานมา สบายดีสบายดีมาซิมเบิ่งอันนี้โอ้ก็หยุ่มใหญ่เด้ออุ้ยของตอนไหม
เบิดแล้วเบิ
ปาดโหมูสลัดน้ำมันเอามาลองเบิ่งสะดอกว่า
ดแล้วเบิดแล้ว
หมูไอ้หมูเส้นหมูหยอง
หมูสลัดน้ำมัน
เพราะว่าบ่มีน้ำมันดอกกำบ่กำบ่
มันหมูหยองเด้ แต่ว่าอันเธอไอ้กิ๊กมาซิมเบิ่งว่าสิเป็นจังไดเราก็เอามาลองซิมเบิ่งกันก่อนของอาม่าไฮเทคอยู่ในขอนแก่นเฮานี่ล่ะ เราลงน้ำห่างไหม ก็เลยว่า เธอจะเป็นตัวแทนจำหน่ายสะดอกว่า
รสชาติดี
รสชาติดีอร่อย
กินเล่นได้
เลยเอามาตอนเลย
กินเล่นได้กับเขาได้
กินกับข้าวสวยข้าวหยังแซ่บ ถ่ายกิ๊กมาซิมเบิ่ง
หนาวหนาว
จีหนังก่อนเอาหนังมาให้น้ำ
โอ้หนังของดีอ่ะ
หนังรสนี่บ่เข้มพอดี
หนังของดีอ่ะ
จานเด็ดเราต้อง ยำหนังแล้วเขียวเราดี
ไม่พากันกี้กินประจำเลยเหรอ ไม่ได้ซื้อไม่หรอจองให้หมดเหรอ
ว่า นี่
ลองให้บักหนึ่งปิ้งเบิ้ง
ตัวนี้มาใหม่เนี่ยตัวนี้กำลังสิจีอยู่นี่ลูกกระบาบอยู่นี่
แข็งคอรอแล้ว
ได้วีซ่าแล้วได้วีซ่าแล้ว
ได้วิชาแล้วมันบ่
นี่นะครับจีหนังแหละครับพี่น้องบัดนี้ เอาโอเคมื้อนี้ก็มาตามคำเรียกร้องแฟนคลับ FC เพิ่นว่า คันเขามาบัดโต้นบัดดงกลาง อย่าลืมเด้อจานลอยเด้อถ่ายรูปรถให้เบิ่งแน่ว่าซั่น นะครับลงคลิปรถให้เบิ่งแน่ก็เลยพาไปเบิ่งรถแล้วนะครับมาตุ่มห่วมทีมงานมื้อนี้นะครับ มองเก่ามองเดิมนี่แหละครับ87บุญเลิศคาเซ็นเตอร์บ้านดงกลางบ้านต้นนะครับพี่น้องครับผ่านไปผ่านมาแวะเหรียญน้ำเพิ่นได้เด้อนะครับจานดีนะครับเจ้าของเต็นท์นะครับเนาะอยู่นี่แหละครับพี่น้องอ้าวมื้อนี้ก็ขออนุญาตคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก็แล้วกันครับตุ่มโฮมทีมงานหมู่พวกเพื่อนฝูงก่อนบัดนี้จีดัง ไปแล้วครับสวัสดีครับผม